โอ้นกเขาหลายพี่น้องนะ ปาดโถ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  ขอไปกินจักโตได้บ่ย่างกินได้บ่จักโต ได้บ่ ครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่รับเบิ่งคลิปนี้นะครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าแห่งแห่งหนึ่งนะครับของ ชาวไร่ชาวนาอยู่ไต้หวันนะครับ แต่ผมบ่รู้พิกัดว่าอยู่ไสนะครับ เพราะว่าผมก็ขี่จักรยานมาเรื่อยๆนะครับก็มาพ้อพอดีก็มีการไถนานะครับ เพิ่นไถนาแล้วก็ มีนกนะครับพี่น้องนกแบบ ตามติด รถไถนานะ แบบหลายเนาะตอนนี้ฝนก็ตกเลยพี่น้อง ฝนตกพอลิ่นๆนี่ล่ะ เพิ่นน่าจะไถปลูกพืชหยังสักอย่างนะครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวตามไปเบิ่งว่าเพิ่น ที่นกมันคือหลายเด้อเดี๋ยวเพิ่นโง่กลับมาหรือเขาสิตามไปก็ได้ เดี๋ยวตามไปดีกว่านะครับเอาสั้นๆนะพี่น้องไปเบิ่งเขยบ้านบกนะครับอย่าลืมติดตามนะครับตอนนี้กำลังสิเริ่มเฮ็ดคลิปใหม่หลายๆคลิปนะครับติดตามมาเนี่ยนะครับเด้อแล้วก็อย่าลืม Subscribe นะครับแล้วก็ลืมกดกระดิ่งให้แน่เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ กินอยู่ตังใดในไต้หวันนะครับก็สิเป็นเรื่องเล่าวที่ผมไปประสบพบเจอมาแล้วก็ทุกๆเรื่องทุกๆเล่าวก็สิได้ถ่ายทอดออกไปให้พี่น้องได้เบิ่งครับว่ามันคือบ้านเฮาบ่นะครับ เดี๋ยวตอนนี้รถมาแล้วครับเดี๋ยวผมจะไต่ไปนำกันแท่หน้า หรือว่าคันหน้าบ้านเฮานี่แหละ หรืออาจจะอยู่เฉยๆ เพราะว่า นกมันบ่กล้ามาแม่พี่น้องเห็นบ่ นกมันบ่กล้าบินมามันเห็นผมมันบ่กล้าบินมาฝนตกพี่น้องโอ้ยตกแฮงเลย ตายไม่น่าเลยวันนี้ น่าสิมีแดด แต่ว่าก็เอา ภาพไปฝากพี่น้องครับ ย่างไปดีกว่า เพิ่นปลูกกับ พืชคลุมดินนะครับ ก็ส่วนมากก็เป็นดอกไม้ในประเทศนี้เพิ่นปลูกถ้าบ้านเฮาก็เป็นถั่วเขียว เป็นถั่วประเภทพืชตระกูลถั่วนะครับแต่ว่าเพิ่นนี่เป็นดอกไม้นะครับ บ้านเพิ่นเป็นดอกไม้นะครับ บรรยากาศไกลๆ ฮะ ผมมัก มาจังซี่แหละครับพี่น้องไปพ้อหยังก็ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าบ่ได้ไปถามเพิ่นดอกว่าเพิ่นไถอิหยังว่า คงจะสื่อสารกันบ่เข้าใจปานใดครับ มาแล้วพี่น้อง เฒ่าแก่มันมา นี่ฮาวนี่ฮาว เฒ่าแก่มันมาไถ โอ้ โตโต้นะ 啊，老板做什么？
啊，翻土啊，翻土啊，就是说杂草用。
哦，我爱我看看我เลย我 make video อ่ะอัปเดตวิดีโอไทยก่อ
你哪一国？
ขั้น
你哪一国人啊？
ไทยก่อ
泰国呀？
对对
你过来，你是过来工作的呀？
对对
哦，在哪边？
อ่า
工业区吗？还是在
ไอ้春园
啊？
钢铁
哦，春园的呀。
春园钢铁春园 steel อ่ะ
我在就是春园钢铁嘛。
对对对
你有抽烟吗？
没有没有
嗯，
没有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 
来来，嗯，没有。
谢谢谢谢没有
那下雨你没有那个撑伞哦。
哈哈，我走อันนี้
哦，
โอ้โหโตโต้นะ
哎，那个白鹤，
ไปเฮ้อ
对，
ไต้หวันเจียงไปเฮ้อ
我们对对对，
ไต้หวันเจียงไปเฮ้อ
哎，
อ๋อไทยก่อ讲น
有比这个大只吗？
กกระยางนกกระสา
嗯，有
นก
比较大吗？不是啦，泰国的白鹤有比较大吗？
<laughs> เอาตา
比较大。
คือสอ่าอะไรอ่ะซื้อหาวอ่ะซื้อหาวนะไทยก่อซื้อนะ
啊，没有，
ไต้หวันซื้อไหมไม่ซื้อไม่อยู่ซื้อ
他在吃虫啊。
อ๋อโอเคเสียแล้วกันนะครับมันก็มากินอันนี้แหละครับกินในทั่วไปนะครับโอ้แบบหลายนะพี่น้องเนาะเป็นบ้านเฮาบางนี้เนาะบ้านเฮานี่บ่เหลือ มันใส่ควนปั่นไปประมาณนี้นะครับอ๋อบ่ไถเลยปั่นอย่างเดียวอันนี้เดี๋ยวเราไปเบิ่งนกครับบ่กล้ามาเลยเห็นผมบ่กล้ามาเลยวะยืนรอเลยยืนมานั่งถึงตื่นเลยโอ้อ้าวนี่ฮาวนกเจ๊กเขาก็ต้องบอกเจ๊กเนาะพี่น้องเนาะนกเขาหลายพี่น้องนะปาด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 ขอไปกินจักโตได้บ่ย่างกินได้บ่จักโตได้บ่